โอเคแล้วก็วันนี้มาอยู่กับช่อง GreenJomza นะครับ ก็คลิปนี้ ก็จะมาบอกว่า แมปที่มีชื่อว่า Shell Arena นะ ใช่ป่าวะเออ น่าจะใช่แหละ ก็จะเป็นแมปบัวไคแบบ แนวบัวไคABA นะ เออ ก็จะมาบอกว่าแมปนี้สามารถเล่นในโทรศัพท์ได้แล้วนะ เพราะว่า มีปุ่มโทรศัพท์แล้ว โอเคนะจากนี้ก็อาจจะไม่ยินเสียงเพื่อนผมนะ ก็เพราะว่าผมลืมกดแยกเสียงจากโปรแกรมอัดคลิปนะ ก็เลยแบบ เสียงมันเลยติดไปกับเกมนะฮะ แล้วก็ เสียงของเพื่อนผมก็จะเบาไปเลยนะตอนนี้ เดี๋ยวมา PP สักเกมหนึ่งแล้วกัน เองพร้อมแล้วเอง เอาหายไปแล้ว
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นในส่วนของชิโรโกะแล้วกันนะ <coughs> มาดูว่าลุงโฮกับชิโรโกะใครชนะ
มาลองหนาลุงโฮยละ
จริงปะ
เจ๋ง
ไหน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  นี่ <laughs> ต่อยก็ไม่โดน หลายรอบแล้วหลายรอบแล้ว ต่อยกันเนี่ยต่อยก็ไม่โดนนี่ นี่ไง นี่ skill map นี้ก็ทำมาค่อนข้างดีนะ โหดเลยแหละ บาคอมโบ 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 โอ้ย เฮ้ย จะไปไหนแล้ว
นี่เอ้ย
แย่ว่ะ
ไอ้สวย
จะไปไหนแล้ว
เอ้ยนอนเลย
โอเค จังหวะนี้ก็ลุงนอนไปแล้วหนึ่งตานะ เหลือกี่ชีวิตวะเอิร์ธ
เหลือสามว่ะ
อ้าว หลอกอ่ะหลอก เดี๋ยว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 นอนเลย เอ้ย ไอ้ damage จะแรงไปไหนวะแบบเนี้ย
อ้าว
เอาชนะเลย <laughs> เอาจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ